โอ้ยสบายจริงๆอ้าวแม่ กำลังยืดหน้าท้องอยู่เลยครับผม คุณรู้หรือไม่ครับว่าการยืดกล้ามเนื้อหน้าท้องช่วยลดอาการปวดหลังให้กับเราได้อย่างดีเลยทีเดียวครับผม
สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ แต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ Line @dip6pack ตอนนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผมมาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงประโยชน์ของการยืดกล้ามเนื้อหน้าท้องครับที่มีผลต่ออาการปวดหลังส่วนล่างของเราครับว่าการยืดหน้าท้องครับผมช่วยให้เราลดอาการปวดหลังได้อย่างไรครับบอกเลยว่าคลิปนี้ครับเหมาะกับคนที่ชอบเล่นท้องหรือว่าชอบฝึกท้องแบบหนักๆและมีอาการปวดหลังมากๆครับซึ่งประโยชน์ของมันจะมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผมไปดูกัน ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาหลักครับผมต้องขอพูดถึงตัวของกล้ามเนื้อ upper body ของร่างกายของเราก่อนครับตัวของกล้ามเนื้อของร่างกายของเราครับผมครับมันไม่ได้ต้องการเพียงแค่ความแข็งแรงในส่วนของกล้ามเนื้อชิ้นใดชิ้นหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่มันต้องการความสมดุลทั้งหมดในตัวของกล้ามเนื้อของเราครับผมในที่นี้นะครับผมก็คือตัวของกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราหรือว่ากล้ามเนื้อที่ชื่อว่า rectus abdominis นั่นเองครับถ้าเกิดว่าเราฝึกหน้าท้องเป็นระยะเวลานานนะครับผมฝึกหนักฝึกเข้มข้นและท้องของเรามันโคตรแข็งแกร่งแข็งแรงเลยแต่ของแถมมันกลับกลายเป็นว่าเรามีอาการปวดหลังครับผมครับไม่ใช่เรื่องแปลกเกิดขึ้นจากการที่ตัวของกล้ามเนื้อของคุณมันขาดความสมดุลครับหน้าท้องคุณมันมีความแข็งแรงมากเกินไปทำให้มีการรั้งในส่วนของสรีระของกล้ามเนื้อ upper body ของคุณและมีการรั้งในส่วนของแนวของกระดูกสันหลังของคุณให้ไม่มีความผิดเพี้ยนไปครับผมครับต้องบอกก่อนนะครับว่าการทำงานของกล้ามเนื้อท้องกับการทำงานของกล้ามเนื้อแผ่นหลังของเรา มันทำงานควบคู่กันครับถ้าเกิดว่าตัวของกล้ามเนื้อหน้าท้องทำงานหนักกว่าแล้วก็มีความแข็งแรงมากกว่าครับผมตัวของกล้ามเนื้อหลังนะครับจะขาดซึ่ง mobility หรือว่าขาดการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลนะครับและที่สำคัญเลยคือมันจะทำให้ตัวของกระดูกสันหลังของเรานะครับผมมีความ fix นะครับและอาจทำให้คุณมีอาการปวดหลังล่างอย่างที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนก็เป็นไปได้ครับ โดยในงานวิจัยของ Journal of Sports and Medicine ครับผมซึ่งถูกตีพิมพ์เมื่อปี 2017 ครับได้ค้นพบว่าการที่ตัวของกล้ามเนื้อหน้าท้องของเรานะครับผมมีความแข็งแรงมากกว่าตัวของกล้ามเนื้อแผ่นหลังครับทำให้ตัวของ spine mobility นะครับผมหรือว่าการเคลื่อนไหวของตัวของกระดูกสันหลังของเรานะครับผมมันถูกจำกัดลงครับและทำให้เกิดอาการปวดหลังได้นั่นเองครับผมและวิธีการแก้ครับผมก็คือการยืดในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้องครับผมทำให้สภาวะ anterior pelvic tilt ก็คือตัวของสภาวะที่หลังของเรามันแอ่นนะครับมันกลับสู่สภาวะที่ดีขึ้นนะครับทำให้อาการปวดหลังลดลงนะครับและทำให้แนวของกระดูกสันหลังของเรามีความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้นและตัวของกล้ามเนื้อแผ่นหลังของเรามีความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้นไม่มีการ fix นั่นเองครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2 ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2 ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2 ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
โดยประโยชน์หลักๆครับของการยืดกล้ามเนื้อหน้าท้องครับผมมีอยู่ 5 อย่างด้วยกันครับหนึ่งเลยครับคือช่วยลดความตึงตัวของกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราได้ครับผมนะครับทำให้ตัวของแผ่นหลังของเราครับผมมีความสบายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับอย่างที่2ครับคือช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับตัวกระดูกสันหลังอย่างที่ผมบอกไปในงานวิจัยนั่นเองครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าตัวของกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราครับผมสามารถเคลื่อนไหวแล้วก็มีความยืดหยุ่นที่ดีครับจะทำให้ตัวของกระดูกสันหลังของเรา มีความยืดหยุ่นตามไปด้วยนั่นเอง อย่างที่3ครับผมก็คือช่วยลดอาการปวดหลังส่วนล่างได้เนื่องจากว่าการทำงานของกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็กล้ามเนื้อแผ่นหลังของเรา มันมีความสมดุลครับผมครับ มันทำให้ไม่เกิดอาการรั้ง ไม่เกิดอาการตึงนะครับ ไม่เกิดอาการ fix บนตัวของกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างครับทำให้การเคลื่อนไหวมันมีความไหลลื่นเพิ่มมากขึ้น และอาการปวดหลังส่วนล่างก็จะลดลงนั่นเองครับ และอย่างที่4ครับผมก็คือช่วยเสริมสร้างสมดุลของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวครับ เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับผม แล้วก็กล้ามเนื้อแผ่นหลังต้องทำงานร่วมกันครับ กล้ามเนื้อ core muscle ครับผมครับมีทั้งหมด 6 มัดด้วยกันครับ ซึ่ง 2 ใน 6 นะครับก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่กับแผ่นหลังของเรานั่นเองครับผมนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามัวแต่สนใจเรื่องของแกนกลางลำตัว สนใจเรื่องของหน้าท้องเพียงเดียวครับ แต่ไม่สนใจตัวของกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างของเราเลยครับ โอกาสที่คุณจะปวดหลังเนี่ยมีสูงมากๆครับผม ดังนั้นนะครับ การยืดกล้ามเนื้อหน้าท้องครับผมจึงช่วยทำให้ตัวของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของเรา มันมีความสมดุลนั่นเอง และอย่างที่5ครับผมก็คือช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บจากการฝึก weight training ได้ เพราะต้องบอกอย่างนี้ว่าต่อให้ท้องคุณมันแข็งแกร่งมากแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าตัวของกระดูกสันหลังของคุณมันมีความไม่ยืดหยุ่นนะครับผมไม่สามารถเคลื่อนตัวได้ดีครับ อาการบาดเจ็บก็จะสามารถถามหาคุณได้แบบง่ายดายทีเดียวครับ และอาจจะส่งผลไปถึงตัวของหมอนรองกระดูกหลังส่วนล่างที่อาจจะมีปัญหาเพิ่มเติมเข้ามาได้ในอนาคตครับผมดังนั้นครับการยืดกล้ามเนื้อหน้าท้องมีความสำคัญกับเราเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับ โดยการยืดกล้ามเนื้อหน้าท้องครับเราสามารถทำได้ทั้งก่อน และก็หลังการออกกำลังกายของเราเลยครับช่วยทำให้การออกกำลังกายของเราเนี่ยครับผมมันลื่นไหลมากขึ้นนะครับและช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บได้นะครับผมหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จไปแล้วนั่นเองครับโดยท่าในการยืดครับผมก็ง่ายแสนง่ายครับมี 3 ท่าหลักๆครับที่ผมจะนำเสนอครับผม1คือท่า Cobra Stretch นั่นเองครับคือท่าแบบเป็นงูเห่านะผมยืดนะครับโดยการที่เรานอนราบแล้วก็ยืดตัวขึ้นมาครับผมนะครับทำให้ตัวของหน้าท้องของเรา มันมีการคลายตัวครับทำทิ้งไว้ 15-30 วินาที 2-3 เซตครับก็ช่วยทำให้ท้องของเราเนี่ยครับผมมันสามารถคลายตัวได้อย่างดีเลยทีเดียวครับผมในท่าที่ 2 ครับผมคือ standing and reach นั่นเองครับก็คือการยืดแขนขึ้นไปแล้วก็แอนหลังไปด้านหลังครับทิ้งไว้ 10-15 วินาทีหรือว่า 20 วินาทีก็ได้ครับก็ช่วยได้เช่นกันครับและอย่างที่ 3 ครับคือท่า cat cow หรือว่าท่าสุดคลาสสิกของสายเวทนั่นเองครับที่ถ้าเกิดว่าคุณฝึกท่านี้แล้วครับผมก็จะช่วยทำให้ตัวของกระดูกสันหลัง แล้วก็ตัวของหน้าท้องของคุณนะผมมันได้คลายตัวแล้วก็มีความสบายเพิ่มมากขึ้นทำให้คุณมีความพร้อมในการฝึก weight training อย่างจริงจังนั่นเองครับ
ถ้าคุณต้องการฝึกหนักและจริงจังกับเรื่องของการสร้างกล้ามและลดไขมัน Creatine Pro Max คือคำตอบครับ ประกอบไปด้วย Creatine Monohydrate เพิ่มพลังทุกเซต L-Ornithine ฟื้นตัวไวไม่ล้า L-Tyrosine โฟกัสชัดในทุกการฝึก L-Alanine เพิ่มความทนทาน พลังงานไม่ตก L-Theanine ลดความเครียดคุมสมาธิได้ดี นี่คือสูตรที่ครบที่สุดสำหรับคนจริง สนใจคลิกลิงก์ได้ใต้คลิปเลยครับ
และข้อมูลทั้งหมดนี้ครับผมก็คือประโยชน์ของการยืดกล้ามเนื้อหน้าท้อง ที่ช่วยทำให้คุณลดอาการปวดหลังส่วนล่างได้นั่นเองครับผมก็ลองไปทำดูครับ ได้ผลดีอย่างไร ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นแล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าบอกกันหมดสักขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ากดติดตามโค้ชปูแน่นสักหน่อยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผมก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอทุกวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ